สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักกับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ของคณะเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ วิชาเอกการจัดการการเกษตรสมัยใหม่ มีอาจารย์ผู้รับผิดชอบดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐลิน สิริรัตนนันท์ อาจารย์กาลานผึ่งบรรหาร และอาจารย์รัตนากรแสนธรรมพลค่ะ วิชาเอกการจัดการการเกษตรสมัยใหม่ เป็นสาขาวิชาที่พัฒนาเพื่อตอบโจทย์ตลาดแรงงานและสถานประกอบการ จะเรียนด้านการจัดการธาตุอาหารพืช เทคโนโลยีการผลิตผลไม้ โรคพืช ธุรกิจการเกษตร การค้าขายสินค้า นวัตกรรมอาหาร เกษตรอัจฉริยะ การปรับปรุงพันธุ์พืช การปลูกพืชไร้ดินเป็นต้นค่ะ ส่วนอาชีพที่สามารถประกอบได้หลังจากที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว เช่น รับราชการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตร นักวิจัย นักวิชาการการเกษตร นักปรับปรุงพันธุ์พืช ผู้ประกอบธุรกิจด้านการเกษตรเป็นต้นค่ะ สนใจสมัครเข้าศึกษาต่อหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ วิชาเอกการจัดการการเกษตรสมัยใหม่ สมัครออนไลน์ได้ที่ www.pcru.ac.th สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 056 717 119